เทคนิคการเตรียมภาพโดยใช้ Midjourney เวอร์ชันเจ็ด สำหรับการทำช็อต warp แบบนี้เป็นยังไงไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ
สวัสดีครับ
เราก็จะมาพูดถึงเครื่องมือนะคะที่
ครับ
เพิ่งอัปเดตใหม่นะคะก็คือการทำภาพโดยใช้
อ่า
Midjourney สำหรับวันที่เราถ่ายคอนเทนต์นี้นะคะ ก็ Midjourney เวอร์ชันเจ็ด ยังเป็น Alpha อยู่นะคะเครื่องมือก็ยังไม่ได้มีครบ
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
เหมือนเวอร์ชันหก นะคะ
ครับจะยังไม่สามารถใช้ Select ได้อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวยังไงเราพาไปดูหน้าตาคร่าวๆของเขานะคะ
ครับผมก็คือหลังจากที่เพื่อนๆเข้ามาที่เว็บไซต์ Midjourney แล้วนะครับ ถ้ากดมาที่ตรง Create เนี่ยจะเห็นว่าจะมีไอคอนต่างๆเพิ่มเติมมาด้านขวานะครับผม อย่างแรกเนี่ยก็คือตัว P นะครับ หรือว่าการใช้ personalization นั่นเองนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยการเลือกเปิดปิดค่า personalize เนี่ยจะอยู่ใน setting แต่ว่าพอเป็นเวอร์ชันใหม่เนี่ยเขาแยกออกมาให้เราสามารถกดคลิกเพื่อเปิดปิดได้เลย
ค่ะ ก็สะดวกใช้งานง่ายมากขึ้น ไม่ต้องเข้าไปกดหลาย
ใช่ครับผม
step ในการแบบกว่าจะเปิดกว่าจะปิดนะคะ
ใช่ครับผม ต่อมานะครับก็คือ draft mode นะครับ เรียกง่ายๆเนี่ยก็คือเหมือนการสร้างรูปภาพแบบคร่าวๆ ภาพ draft อะไรแบบนี้นะครับ เหมาะสำหรับตอนที่เรายังไม่ได้มีไอเดียชัดเจนว่าเราอยากจะทำอะไรนะครับ ในการใช้ฟีเจอร์นี้เนี่ยมันก็จะทำให้เราจะได้ภาพที่คุณภาพอาจจะไม่ได้คมชัดเท่าปกตินะครับ แต่ว่าจุดเด่นเลยคือสามารถสร้างภาพได้รวดเร็วนะครับ แล้วถ้าหากว่าเราชอบแล้วก็ค่อยไปเจนอีกทีหนึ่งนะครับผม
ซึ่งก็ช่วยประหยัด Fast Mode ไปในตัวนะคะสำหรับคนที่มีชั่วโมง
อ่าใช่ครับผม
Fast Mode จำกัดนะคะ แล้วก็ใช้โหมด
ใช่ครับ
Draft ขึ้นมาได้ค่ะ
ครับผม ต่อไปนะครับจะชื่อว่า conversational mode นะครับ จะเป็นโหมดที่เราสามารถเหมือนพูดคุยกับแชทบอทนะครับ เพื่อใช้ในการสร้างรูปภาพได้นั่นเอง
อืม
คล้ายๆกับการใช้งานบน ChatGPT อะไรแบบนี้นะครับ อ่ะซึ่งเราก็ไม่ต้องใส่ prompt แบบเดิมนะครับ เพียงแค่เราพิมพ์ หรือว่าเราพูดลงไปว่าเราอยากได้ภาพประมาณไหนนะครับผม ซึ่งโหมดนี้เนี่ยก็สามารถใช้งานได้ทั้งแบบคำสั่งของ text หรือว่าเป็น voice mode นั่นเองนะครับผมโดยการใช้งาน Midjourney เวอร์ชันเจ็ด นะครับ หากเพื่อนๆเพิ่งเข้ามาใช้งานครั้งแรกนะครับ จะสังเกตว่าพอเราปรับค่า setting เป็น วี เจ็ด แล้วเนี่ย เราจะยังไม่สามารถเจนภาพได้เลยนะครับ เขาจะให้เราเนี่ยเข้าไป rate หรือว่า rank รูปภาพจำนวน สองร้อย ภาพก่อนนะครับ เขาถึงจะเปิด Midjourney เวอร์ชันเจ็ด ให้เราใช้งานได้ พร้อมกับ Global วี เจ็ด Profile ที่เป็น Personalize สำหรับใช้ในเวอร์ชันเจ็ด นี้นะครับผม
คือเหมือนจริงๆเขาให้ความสำคัญกับ personalize มากขึ้นนะคะจริงๆ
ใช่ครับผม
personalize ทำให้อาการเจนภาพอะค่ะสำหรับในมุมมองของหนึ่งและทีมนะ มันออกมาสวยกว่า
ครับ
หากว่าเราเรตติ้งภาพไปในทิศทางไหนนะคะ ในจำนวน สองร้อย ภาพเนี่ย ค่า personal code ของเราอะที่เราจะไปใส่ตามหลัง prompt อะ
ครับ
มันจะค่อนข้างได้ตรงกับสิ่งที่เราเลือกไปนะคะ
ใช่ครับ
หากเราเลือกภาพที่เป็นภาพ ทรี ดี เยอะๆๆแบบนี้นะคะ พอเราไป gen ปุ๊บ แล้วเราใส่ prompt คำสั่งที่เป็น ทรี ดี Animation เนี่ย มันก็จะยิ่งส่งเสริมกัน
ครับผม
นะคะ หากว่าเราต้องการได้ภาพที่เป็นภาพที่ดูเสมือนจริงนะคะ ภาพถ่ายจริงๆนะคะ ตอนที่ทำ rank ภาพทั้งหมด สองร้อย ภาพอะก็อาจจะเลือกไปที่ภาพจริงนะคะมากกว่าภาพแบบกราฟิกอะไรเงี้ย
ใช่ครับผม
ส่วนภาพกราฟิกพอมันมีภาพกราฟิกขึ้นมา สอง ภาพ มันไม่มีภาพจริงให้เราเลือกเราทำไงเรากด skip ได้เลยนะคะ
อ่าใช่ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็ใช้เวลานิดนึงนะคะ ในการที่เราจะได้ personalize มานะคะ
ครับผม
ซึ่ง personalize นะคะก็สามารถทำได้หลาย ๆ ชุดเนาะ อย่างทีมหนึ่งอ่ะหนึ่งทำไว้ค่อนข้างหลายชุดมากเลย
ใช่
มีหลายสไตล์นะคะ พอเวลาเราใช้งานนะคะ สมมุติเราต้องการทำคลิปคลิปนี้นะคะ เราก็ต้องเริ่มต้นจากการทำภาพนะคะ
ครับ
การทำคลิปที่สวยนะคะ ก็จะมาโฟกัสที่การทำภาพเป็นหลักแหละนะคะ
ครับผม
ซึ่งการทำภาพที่ดีค่ะ เราก็ต้องใส่ใจอะไรพวกนี้แหละนะ ถ้าสมมติว่าเราใส่ personalize ที่แตกต่างกันนะคะ prompt prompt เดียวกันอ่ะ ก็จะทำให้ได้ภาพที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่ดูมาถึงตรงนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปเราด้วยนะคะ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้กับทีมงานค่ะ
ต่อมานะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงช็อต Warp Teleport อันนี้กันนะครับผมจะเป็นตัวนักแสดงนะครับที่กำลังนั่งเล่นเกมแล้วก็เหมือนหลุดเข้าไปในโลกมิติต่างๆ วิธีการทำงานนะครับเราจะแบ่งออกเป็นทั้งหมดเนี่ยสองส่วนก็คือฉากหลังแล้วก็อย่างที่สองคือตัวละครนะครับเราจะแยกในการ gen รูปภาพ gen วิดีโอสองส่วนนี้ออกจากกันนะครับ
ก็เริ่มต้นจากช็อตแรกเลยละกันเนาะช็อตที่เราจะเตรียมก็จะเป็นคนที่นั่งเล่นเกมจริงๆนะคะ
ครับ ครับ
กับฉากที่เหมือนอยู่ในบ้านแบบนี้ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาภาพนี้นะคะ ไปแก้ไขไปเอา background ข้างหลังออกนะคะ
ครับผม
แล้วเปลี่ยนให้เป็นเป็นฉากที่เป็นลักษณะเหมือน green screen นะคะ
ครับ
ซึ่งเราสามารถใช้ได้หลายเครื่องมือนะคะ จริงๆใช้ใน Midjourney ก็ได้นะคะ แล้วก็ชอบภาพไหนปุ๊บ แล้วก็กดภาพนั้นนะคะ แล้วก็กดคำว่า editor นะคะ แล้วก็บัตรในส่วนที่เราไม่ต้องการนะคะ แต่เราก็ลบ prompt ออกนะคะ แล้วก็ใส่คำว่า green screen ลงไปนะคะ
ครับผม
ซึ่งสำหรับใน edit เนี่ยของ Midjourney อ่ะบางทีมันอาจจะแก้ไขแบบไม่ work เท่าไหร่นะคะ
ครับ
ก็แนะนำก็มีอีก option หนึ่งก็คือ Canva
ใช่ครับผมแต่ส่วนตัวเนี่ยจะใช้เป็น
นะคะ
Canva Pro นะครับก็คือเราอัปโหลดรูปภาพลงไปแล้วก็กดคลิกที่คำว่า
อืม
background remover ได้เลยเขาก็จะ delete background ออกเลยนะครับหลังใช่ครับหลังจากนั้นเราก็เหมือนสร้างรูปทรงสี่เหลี่ยมขึ้นมาแล้วก็ปรับเป็นสีเขียวขยับให้เต็มแล้วก็เอาไปใส่ใน
ทันทีเลย
layer ด้านหลังเพื่อให้เป็น background แล้วก็ export ออกมานะครับผมเราก็จะได้ภาพตัวคนที่กำลังนั่งเล่นเกมอยู่โดยที่มี
ค่ะ
background เป็น green screen
โอเค
เพื่อเอาไป gen เป็นวิดีโอต่อนะครับผม
ค่ะอันนี้คือเตรียมไว้สองส่วนแล้วเนาะสำหรับช็อตแรกนะคะ ก็คือเตรียมภาพไว้สำหรับไปการไป gen วิดีโอนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะไปเตรียมภาพคนนะคะในอีกสไตล์หนึ่งนะคะ
ครับ ใช่ครับผมขั้นแรกเนี่ยก็คือเราจะต้องทำการ นำภาพตัวละครที่เป็น background เขียวนะไป gen วิดีโอให้เสร็จก่อนนะครับ พอเราได้วิดีโอเสร็จแล้วก็ให้เรา cap ภาพในจังหวะที่เราต้องการเนี่ยเป็นภาพนิ่งนะครับผมจากนั้นก็เอาไป
ค่ะ
retexture บน Midjourney อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
นะครับเพื่อให้ได้ภาพสไตล์การ์ตูน
แนะนำให้เป็นเฟรมเดียวกันนะคะ แล้วเขาจะ restyle ออกมาได้แบบ
เนียนกริบ
footage เนียนกริบนะคะ อย่าใช้เฟรมอื่น
หลังจากนั้นนะครับเราก็จะไปที่ Runway นะครับเราก็ใช้งาน Video to Video นะครับเพื่อเปลี่ยนสไตล์จากภาพจริงเนี่ยเป็นภาพการ์ตูน
ค่ะ ใน Midjourney เรา restyle ด้วยรูปภาพ
ใช่ครับ
ใน Runway เรา restyle ได้วิดีโอ อ่ะแบบนี้ละกันค่ะ
ใช่ครับ แต่ส่วนตอนที่เราโยนวิดีโอเนี่ยก็คือเราจะต้องส่วนช่วงแรกออกไปละเราใช้แค่จังหวะที่เรา
อืม ยกแขน
กระอากางแขนออกมันก็จะสั้นลง
ค่ะ
แล้วก็ทำให้ได้movement ที่ต่อเนื่องกัน
ถูกต้องใช่ค่ะ
นั่นเองนะครับผม
สำหรับการสอนคลิปนี้เต็มๆนะคะ ก็จะอยู่ในคอร์ส เอ ไอ Animation นะคะ หากเพื่อนๆสนใจนะคะ สามารถคลิกดูรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท storyboard ดอท co ดอท ที เอช เลยค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นการทำฉากนะคะ ซึ่งการทำฉากเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราใช้เครื่องมือ เอ ไอ ทำเราก็สามารถมีเทคนิคในการพิมพ์ prompt นะคะเกี่ยวกับรูปภาพนะคะ
ครับ
ก็คือการสร้างตีบของภาพนะคะ
ใช่ครับ
สร้างแบบเส้นลายให้มันรู้สึกว่ามีจุดนำสายตา ถ้าเพื่อนๆเห็นภาพทั้งสามภาพอะเห็นไหมคะว่าตีบภาพมันมันลึกเข้าไป
อ่าใช่ครับผม
แบบนี้ค่ะ
โดย keyword เราก็ใส่ไปคำว่า capture with perfect symmetry and deep perspective from the center of the frame อะไรแบบนี้นะครับ พอเราได้ สาม ภาพนี้แล้วเนี่ย เราก็เอาไป gen เป็นวิดีโอต่อนั่นเองนะครับผม ซึ่งในขั้นตอนการ gen วิดีโอจริงๆเราก็สามารถใส่พวก prompt เพิ่มเติมได้ว่าเราอยากให้ภาพเนี่ยมันมีความเร็วมากๆ เพื่อทำให้มันดูเหมาะสมกับการแบบ warp อะไรแบบนี้มากขึ้นนะครับ อย่างเช่น keyword คำว่า high speed อะไรแบบนี้เป็นต้น หรือว่าพวก motion blur อะไรแบบนี้นะครับ
ค่ะ อันนี้ก็จะมีสองส่วนเนาะ ก็คือ keyword ใน Midjourney นะคะ สร้างภาพขึ้นมาก่อนนะคะ
ครับ
แล้วก็ keyword เพื่อเอาไป gen คลิปต่อใน Runway นะคะ ก็พวกแบบอย่างที่เต้บอกคือ High Speed นะคะ แล้วก็จะไปเตรียมอีกสองฉาก อันนี้จะเป็นฉากที่เป็นฉากการ์ตูนเลย ทูดีเลยนะคะ
ครับผม
สำหรับไว้เชื่อมตอนที่ตัวคนเนี่ยเปลี่ยนเป็นการ์ตูน restyle แล้วนะคะ
อ่าใช่
เขาจะได้อยู่บนฉากที่เป็นฉากการ์ตูน
ครับผม
ซึ่งสำหรับภาพของตัวที่เป็นฉากการ์ตูนเนี่ย จริงๆเราก็มีจุดนำสายตานะ
ใช่ครับผม
อ่ะอาจจะไม่ได้เห็นว่าเป็นตีบเหมือนภาพตอนแรกนะคะ แต่ว่ามันก็จะมีจุดที่เหมือนเป็นอุโมงค์เข้าไปแบบนี้อันนี้ก็คือใช้ได้เหมือนกันนะคะสำหรับการทำซีน
ครับ ใช่ครับผม
warp แบบนี้
แล้ว gen ออกมาเป็นทั้งหมด สอง ภาพนะครับผมก็คือเป็นภาพเฟรมแคบที่เห็นแค่รายละเอียดตรงแสงสีแดงใกล้ๆเพื่อใช้ในการ
ค่ะ ค่ะ
keyframe ในขั้นตอนการ gen วิดีโอ
ถูกต้อง ค่ะ ซึ่งนะคะการเตรียมภาพเนี่ยจริงๆสำหรับหนึ่งมุมมองหนึ่งคือสำคัญมากนะคะเครื่องมือวิดีโออ่ะมันมีให้เลือกใช้ค่อนข้างเยอะมากนะคะแล้วก็นับวันมันยิ่งใช้ง่ายมากขึ้นเรื่อยๆ prompt ก็เดี๋ยวนี้ก็ใช้ใส่
ครับผม ครับ ใช่
prompt ที่ค่อนข้างสั้นมากๆนะคะ
ครับ
เขาก็ทำตามให้ได้แล้ว แต่ว่าการที่เราจะได้ภาพนะคะ mood and tone ที่ทำให้คลิปวิดีโอมันดู smooth แล้วก็ถูกใจตามสิ่งที่เราต้องการ
ครับ
อันนี้สำหรับหนึ่งอ่ะ คือหนึ่งมองว่าการเตรียมภาพที่ดีอ่ะ มีผลสำคัญมากๆนะคะ
ใช่ส่วนตัวรู้สึกว่าหกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ
ใช่ หกสิบเปอร์เซ็นต์
ที่แบบว่าถ้าภาพสวยวิดีโอก็ออกมาสวย
ถูกต้องใช่ค่ะ
นะครับ
เพราะฉะนั้นนะคะ การที่เราทำภาพนะคะ โดยใช้ Midjourney เราก็จะใช้เทคนิคต่างๆนะคะ เพื่อที่จะทำให้คลิปวิดีโอออกมา perfect ที่สุดนะคะ และสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่ซื้อคอร์สเรียนกับทางเรานะคะ เราจะมีกลุ่ม Discord นะคะ ไว้ให้เพื่อนๆเข้ามาจอยกันนะคะ ซึ่งในกลุ่มนี้นะคะ จะเป็นกลุ่มที่มาแชร์นะคะ ความรู้เกี่ยวกับเรื่อง เอ ไอ นะคะ trick ต่างๆนะคะ รวมไปถึงสามารถถามคำถามที่เกี่ยวกับคอร์สเรียนใน Discord กลุ่มนี้ได้เลยค่ะ
โอเคครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะพามาดูผลลัพธ์เต็มๆของวิดีโอคลิปตัวนี้กันนะครับผม
I'm inside the game. I need to find a weapon. Oh my god.
โอเค ก็จริงๆก็เป็นเรื่องราวของแบบคนที่เล่นเกมเนาะ แล้วก็
ครับผม
วาร์ปเข้าไปในเกมที่เขาเล่นนะคะ ก็จริงๆก็มีจุดเชื่อมกันนะคะ ด้วย character นะคะ ก็คือเราเตรียมภาพเนาะ เราเตรียมภาพจริงอย่างที่เราอธิบายไป แล้วก็จะเตรียมภาพเป็นภาพ
ครับ
ทู ดี Animation แบบนี้นะคะ จริงๆจากการที่ได้ทดลองการใช้ Midjourney เวอร์ชันเจ็ด เนาะก็สำหรับมุมหนึ่งก็คือจริงๆมันก็เนียนขึ้นแหละ
ครับผม
การ edit ก็ edit ได้ดีขึ้นมากๆนะคะ บอกให้ลบก็ลบ บอกให้ remove ก็ remove นะคะจริงๆค่อนข้างทำได้ดีขึ้นนะคะ
ครับผม
กว่า หกจุดหนึ่ง ซึ่งมันยังเป็นอัลฟาอยู่นะคะเดี๋ยวลองตัวเต็มออกมาอาจจะมีอะไรที่มันดีขึ้นนะคะ
ใช่ครับ
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ หากเพื่อนๆนะคะ ชอบคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับ เอ ไอ แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมติดตามช่องเราไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ให้กับช่องไว้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ